เข้ากะมันตุ้มอยู่ทุกคนเอ้ย ห่อน้อยเป็นเนาะ เจ้าก็เป็นห้าม ทีเลย <laughs> มัดเข้าเบาใส่หน่อย <laughs> เจ้ามาหนบ่ห้าม โธ่ดูเลย เจ้าดิ ไม่มาขี่รถนะ <laughs> เดี๋ยว รถ โอ้ยร้อยมัดนี่ โอ้ใหม่ละเอาเอา เอาทักทายสบายดีเลยก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ที่อยู่ไกลแล้วก็อยู่ไกลอยู่ภายในหรือต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThongMai Banna นะ วันนี้ มาสืบต่อหน้าเวหน้างานคือเก่าให้พี่น้องเอ้ยยังไม่ทันไปทั้งเลยนะ เอามาขนเข้ามานี่ทุกคนเลย กะว่าได้หนอยู่ดอกแดดกะ รู้สึกว่าแฮมแพนแพนลงมามื้อนี้ เมื่อวานนี้ว่าสิหนแต่ว่า มันยังฝนตกห่ำมื้อนี้เราพากันออกมาขนเข้ามัดเข้าทุกคนเลย เลยหลังจากที่แล้วก็ยังสืบต่อเกี่ยวอีกเพราะว่าหน้าทงนั้นก็เลิงขึ้นมาเรียบร้อยทุกคนเลย โอ้เฮ็ดนำกับบ่ทันแล้วปีนี้เพราะว่า มันแก่พร้อมเดียวโพดทุกคนเลยแต่ว่าโซนน้อยดอกทางพี่กับแบบ แก่แต่ว่าทางพ้นมันสิขึ้นมาพร้อมเดียวเลยพูดนะ บรรยากาศแดดตอนเช้าแต่ว่ายังมีครึ้มฝนอยู่บางเล็ก บางโซนทุกคนเลย มากับครอบครัวคือเก่า บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าสิไปป่าก็ยังรอท่าอีกน่าจะเป็น พุ่นละเดินหน้าทุกคนเลย ป่ามาใช่ไหม
น้องจ๊ะพูดน้องบกบก
เพื่อตึกนะ
ขอมึง
เสาร์นี้บ่
อืม
เออ
จะลาบ
จะหลับไหม
ลาบมื้อนี้ลาบง่าย
อ๋อ หากมาฮอดพี่น้องเอ้ย ตกอะทุกคนเลย มัดเข้า มัดลายสำเร็จดอกมื้อนี้ ไปหามัดเข้า อืม สวยแล้วทุกคนเลย สวัสดีจ้ะ ไปลงหามัดเข้าก่อน โอ้ยังซุ่มอยู่ทุกคนเอ้ย ของแนวฝนตกมื้อวานนี่ อ่ะในเรื่องก็สิมัดพีนไว้ทุกคนเลย มัดเก็บพีนโฮมไว้ก่อน โอ้เขากะยังตุ้มอยู่ทุกคนเลย มัดกระแดบยะได้มัดกระแดบได้ แล้วมาเก็บเนี่ยแม่นเฮ็ดแพทย์น่ะเป็นเพื่อเขาย่านฝนตกไม่เลิกอ่ะ สุดท้ายก็ได้ห้ามคือเดียว ห้าหกกำเอ็ดมัดนึงทุกคนเลย โอ้ หมอน้อยก็เป็นเนาะ เจ้าก็เป็นห้าม ทีเลย <laughs> มัดเข่าเบาใส่หน่อย อืมพากันมัดเข้า ก็ไปถือเกิบหามแดดจะมีฮ้อนกบก็ไป ไปถือพี่เลย เกิบก็คือมีอยู่ ขนเข้าเพิ่นก็ได้ พอดีมัด หดปุ๊บทุกคนเลย เป็นแปดนี่นะ กาวาแล้วอีดอกมันนี่ เจ็ดแปดไห้พุ่นได้ อืม อืมตัวตีก้นเอาแทบ ดึงมันมัน เอาเฮ็ด พากัน มัดเข้าทุกคนเลย ให้มันเหลือไว้ อันนี้มัดแพทย์ทุกคนเลย มัดแพทย์นี่สิง่ายกว่ามัดกระเด็บ หรือว่ามัดเป็นกำนะ มัดตีโกนตีโกนเอาสบาย ไปแค่โต๊ะโกนนึงเนาะ อยู่ข้างหน้านะ แคมมีเสื้อโต๊ะนะ โต๊ะแบะมาเลยใช่ไหม แห้งคักทุกคนพอดีทีมนะมาเลยกัน มัดกันไปแล้วทุกคนเธอนี่กับเมยละ เฮ้ยตัวมือโต๊ะก่อน มัดกันมาทิมกองพุ้นอยู่เลย ให้เป็นจุ่มเป็นจุ่มไป ทั้งคู่กับไอ้เคย แล้วหลานนะหัวใจผู้ แล้วมาแถวนี้ทุกคนเลย โต๊ะหมดก่อน ไปหอดผู้ แล้วหมดผู้กัน ย่างกับบิลาไปเลยนะ ได้พักผ่อนกัน หอนแล้ว โอ้ มาเบิ่งอาหารการกินพี่น้องขึ้นมาแล้วก็ได้ นี่มาดิไม้สดๆมีหมักโถนำ เลยนี่นะ มอโนไม้บ่
น้อยไม้น้อยไป้มันดำ
โอ น้อยน้อย
หวยน้อยไปไปนั่งลายคือแบบคือเบิ่งพอดีแล้วมันมันต่ำพัด
มี ลาบปลานำทุกคนเลยนี่
ก้อยบัดนุ่มไม่หลายนุ่มจะดังหน่อย
เออพันได้
ลาบปลาเหนียวได้ อันนี้แหละอาหารเทงก็ได้ โอ้แดดฮ้อนโพด ห้ามเจ้า โอ้ มาก่อนกินก้อนได้มื้อนี้ได้ทุกคนเลย ไม่ได้ ทาหลายแนวได้ แซ่บบ่ห้ามลาบปลานะ <laughs> ลาบแต่เช้านี่บ่
ครับเลยตอนนี้มานี่
เออนี่มันลาบแต่เช้า พากันกินข้าว
อืม
อาหารเทงพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียว กินกับมัน
คนน้อยคนแบบนั้น
ลาบปลา โอ้ตัวนี้คักกับพี่น้อง อืม
เนื้อข้าวได้
มาเล่นไหม
ก็อัน
อืม
ไม่เอาเอาไม่เอามันบาด เธอมาเอ็นนะ
นึ่งมาบบอืม
อืม เพิ่งเข้าเลย เอาโทษไอ้ท้าเข้าน่ะ
เยอะมีชื่อ บัดไม่ชื่อ ชื่อขนมโลด
พี่แจ้มเลย กินแจ้มเลย
อืม คักเลยพี่น้อย นึ่งบบ
โทษนะแม่กินข้าวนะ
มันน้อยบ่ครับ เผากินมื้อนี้ โอ้ ลายเนาะใส่คำ เป็นเคยเลย นี่หม้อหน่อไม้ทุกคนเลย
แซ่บเลยนะมั้งไหม
แซ่บบ้าง ดำปื้อๆเนาะ
ข้าวปลาก็แซ่บ
ลาบปลากระมันไม้สุดยอดนะ
พักชื่อก็ยังมีเพชรอยู่ นะ พักเอาพริกเอาลูก
อืม
เยอะเพชร คกกับมี
นี่ มาเพื่อทำ มาเอ็น อืม เป็นเรื่องมาเอ็น อืม
เป็น เป็นมาก
อืม โอ้แซ่บบ่ โดยไหม <laughs> โอ้ลาบป่า โหมีมาแห้งอีกนี่ โอ้คอได้มาแห้งเจ็ด <laughs> เดี๋ยวมักได้นี่ทุกคน
ผู้แบ่งผู้
มาแห้ง ซิมเนาะปลาปลานะ คือเห็นลงเกลียวเข้ามานี่ บ่ เป็นพี่เด้อ มีลงโอ้ เดี๋ยวแดดฮ้อนได้ โกบเนาะ
กินยาน้ำลังยาน้ำลังได้เงิน เออยาก็
ไม่เข้า ขนเข้าขนเข้า เลิงมาแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเกี้ยวเลยนี่พ่อเกี้ยวเมื่อเช้านี่เททางรถ นี่พนักงานเฮานี่ สองสาม <laughs> จับจับจับ
นี่ก็ทางรถ นี่ว่าไม่ทางรถ
ทางรถ
กี่นา
เอาเข้า เจ้ามาหนบ่หำโธ่ดูดิ เจ้าดิ
มา
ไม่มาขี่รถนะ <laughs> ใครมาขี่รถเลยเอาแผ่นน้อยเด้อแทมเด้อ เดี๋ยวเอาแผ่ยางมาปูนี่ก่อนทุกคนเลย ปูนี่
กระโดดลงดีค่ะบันไดขึ้นกระดานฟ้าลุ่น
แข้งหัก
ฟ้าลุ่นโอย
<laughs> มาบัดนี้ปู โอ้ อ่าบัด ยังเอาหำมาในลง เอาเข้ามาเต็งแทม เออ เสือทางหน้าบ่ก่อนนะ เสือเลยเขาเคยเสือ เสือในนี้เขาเสือไปแล้ว นี่ เอาหนแล้วบัด พากันคน คุณดูทุกคน
มามันล้นเนี่ยจะเจอไหม
แจ๋ว
น้อยยังมีเป็นแดง
รถ ฮอดร้อยมัดนี่ โอ้ใหม่ละเอาเอา เฮ็ด
โอ้ย
ไปเก็บล้อคืนเฮาเฮ้อนะพอดีหมด
อีรถรถอ่อนไม่ได้ชูเลย มึงหาพนังคนนั่นโลด มันเอานะ
เฮ้เฮ้ ฮิฮิฮิ นัง โรงเรียน
โอ้ย รถ รถ
อืม
ลงมาครับ
อืมสองมัด
ข้าวข่าวนี่ทุกคน เหมือนบ่
เขากินแต่ช่องแล้วลงมาเอาไหม
โอ้ยาตกมาครับ โอ้
บ้างแม่
เอาไปทุกคนเลย รถที่นึงนะ ชอบเบิ่งมันสิได้จากรถมื้อนี้ ขนเข้ากะ ได้ประมาณสามสี่รถนี่ละสูงสุดก็ได้ เพราะว่าเกี่ยวข้าวสองมือ เข้าสองรถ คอยพูดเรื่องอะไรพูด ร่นไหวหลีเข้านะ ไปกินข้าวไหม้เด้ หล่น
เฮ้ย
จำได้เขามา
ควายอยู่ว่าอยู่นอก
โยงูควาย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 อยู่ไหนงูอยู่ไหน ถือไม่กระยาง พอเคาะเข้าเข้านะ เคาะเอาเดี๋ยวมาเทาะลงมือพี่ เอา มาเอาอีกรถที่สอง พอดีตัวนี้เป็นรถที่สามนะเขายังมาอีกคันหนึ่งทุกคนเลย เต็มบาทนี่ คันน่าจะเต็มนี้ พอดีมดอยู่
เออครับเออครับ
อ่ะเสิร์ฟไปนี่ละ กระเทินละมันน้อยเดียวนึง
ตกนะ
ฮะมาไอ้หอดนี่แหละ ใส่ว่าไปเกี่ยวข้าวนะบอหนข้าวนะ บอ
อย่าหุ่นพาบ่อย่าหุ่น
ว่าเลยวะ
บ่บ่ยาคน
พอเอายาหน
อืม
บ่บ่เลยละ
<laughs> พอพี่ได้บอกเอ้ย โต๊ะเก่งแก เอามาหอดสองคันทุกคนอันดัน พอดีเป็นสี่รถ ก็ยั่งอยู่เข้าก็ยังไม่ทันหมดนะ เดี๋ยวเข้านี่ลงอีกอะสิได้ อันนั้นอีก ไปหดอีกลบนึงน่าจะหมด ขาวขาวนี่ได้มาได้มิดได้มาเนาะ จะเอาปะ ดีกว่าข้าวแดงนะ โง่นี่แทงเข้ากูโตกูโตกูจะกูเสาที่กูโตกูโตนะ
เพราะมันพร้อมตู่
มันมือเนี่ยมันนี่มาเคยอยู่อ่ะกูมันมือมันนี่มือเนี่ยออกคือต้น แล้วมันจะมาขี้ฉีกนะ
มาก็มันจะกินน้ำมือจริง
อยู่ท่านน้ำกูไม่ได้กิน
นะ
มักอยู่ไปแล้วแต่เราจริง
เอ้ยเงือช้ำมาแบบมา
แน่ เห็นบ่
มืดละ
สูงเลย เล่นเล่นแล้วก็เชื่อใช้มันสูงข้างมันทำ เที่ยวเลย
แน่
เล่นเริ่มเพิ่งคนยังก็เพิ่งนึง
แน่ละ มันสูงมีพอสิ
เป็นอันนี้เหรอนี่ โย
เล่นไปเลย
เพิ่เป็นอันนี้
เลย
โยเพิ่เป็นอันนี้
ก็ไม่น่าจะเข้าละ
อะไร เพิ่ก่อนเข้ามัดน้อยมัดใหญ่
แน่จังวะ
มันไม่จะมือดิ
เอ๊ะงามงามเลย
น้อยมาจะเริ่มงามเลยไหม
น่าจะกองไปเป็นดีครับ
น้ำ โรยทองทองมันจ้อเลย อ้าวฮอดแล้วบัดนี้เฮ็ดน้ำ อึบ อึบโอ้ รถมัดแห้งเต็กได้กินข้าวไหม้นะฮัม
เขาไม่ได้คิดดีๆได้
ข้าวเก่าเอ้ย มัดข้าวเขาเพิ่งงามเลยครับ
ง่ายเยอะค่ะเอา
นี่อีเบิ่งแน่นี่
เอางามแหละนี่นะ
นี่ นี่นี่
เห็นไหมครับ เห็นเจ้านะ เพื่อก็มัดคอมันนี่คือ
น้อยเฮ้ยอยาก
จะแล นั่น แปดเกาเลย
คุณเอาไปเก้านะ
โย นะอันนี้ข้าวแดงทุกคนจะเข้าไปเลย จักซื้อมัน จักแต่ว่าเข้า มัดเข้ากับสุดยอดความงาม <laughs> เกี่ยวข้าวสองมือได้ชำนี้ละทุกคนเลย แต่ว่าเอ็ดของง่ายเติบ เพื่อไว้ โอ้แต่เจอบ่ฮัม โอ้เป็นจะได้กินอยู่บ่เฮ็ด โอ้เสียวมือเด้ <laughs>
มืออื่นไปเก็บมากระบอก
ปลากินอีก <laughs> จะทำได้บ่ <laughs> นี่ เฮ็ดอุ้ยอุ้ย ไปลานน้องกินได้ไหม
ไม่หลานจน
เออเฮ้ยจะเจอไหม เนาะ
อืม
เฮ้ยเอ้ยเออโอ้ทับง่ายทุกคนเลย อ่ะ
ตื้อตัน
ฮะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้เมื่อก่อนมานี่พ่อสมิละเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำผลข้าวผลน้ำก็ได้ เดี๋ยวยังไงก็ขอมขอบใจหลาย มื้ออื่น อัปเดตใหม่ มื้อนี้พ่อซ้ำนี้ก่อน